โอ้ยกิฟชมพูด้วยเนี่ย
ยิ้มแบบนางเอกยิ้มแบบนางเอกเดี๋ยวมีหลายระดับมีหลายระดับยิ้มแบบนางเอก
ระดับ5ระดับ5
ยิ้มแบบแม่สามี
ยังไงวะพี่
นักแสดงทำได้ดิยิ้มแบบแม่สามี ยิ้มแบบตัวร้าย ร้ายกว่านี้อีก
ช่อง7หน่อย
ร้ายโคตร
เห็นผมเป็นตัวตลกเหรอ
ไม่เราเป็นนักแสดงแล้วนะได้ทุกอย่างไม่เชื่อ
ลอง
นะครับผม
มาโชว์
ทำได้ทุกอย่างจริงๆหรอ
ยิ้มแบบนางเอก ยิ้มแบบแม่นางเอก
นี่ยิ้มแล้วเหรอ
ยิ้มแบบตัวร้าย ยิ้มแบบตัวร้ายกว่านั้นอีกอิจฉามาก และนี่คือสาวๆในกองของเรานะครับผมขอบคุณครับเดือนเกี้ยวเดือนนิวส์รายงาน
เฮ้ยชื่ออะไรวะ ถามว่าชื่ออะไร ถามไม่ตอบว่ะ
ชื่อโย
แจกนมกูอีกตุ๊ด
เอ้า ก็เรื่องของผม
มึงใช่ไหมที่หาเรื่องกูเมื่อเช้าครับทำไมไม่ด่ามึงตรงวะ ทำไมต้องแอบแม่ง ขี้ขลาดวะ คณะไหนมึงอ่ะ
วิทยา
ตกรอบ
ฮะ
คณะนี้ตกรอบเอาคนที่เป็นเดือนคณะนะ ยังไงก็ตกรอบ
แล้วถ้าผมไม่ตกรอบ
เสียใจกูมีส่วนการให้คะแนน
โคตรอคติ
ว่าไงนะ
ก็รอดูผมก่อนว่าผมเหมาะจะเป็นเดือนมหาลัยหรือเปล่า ดีไม่ดีผมอาจจะเหมาะกับเดือนมหาลัย มากกว่าเดือนมหาลัยปีที่แล้ว
กูจะคอยดูมึงแล้วกันไอ้เตี้ย
ก็แย่งอ่ะ
องุ่นแล้ว
ไม่เอาแต่ว่าคนที่
กินไหมครีมกินหนมไหม กินหนมไหม
ไม่
ยิงเหรอ ไหนบอกไม่กิน
กินยังไงให้มันบอยแบนด์
อ่ะ เอาให้หลอกกว่านี้อีก
เอาแบบก๊อตเลยนะ
เอออ่ะก็กินยังไงก็กินยังไง
2 นิ้ว
ไหนก็ทำสิ ขอท่านั้นสิ
อะไรวะ ผมก็มีพ็อป
น่า น่า
ยิง
ใช่ใช่ อันนี้สอง step อันแรก ออกมาพอไม่พอใจแต่พอแบบเดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนห้องโยม แบบ ได้ว่า ได้สำรวจลำไส้ใหญ่ไปแล้ว มีไปนอนด้วยกันเนี่ย
แล้วมันจะเอาไงกับกูว่าไอ้สัตว์มันจะหาเรื่องกูเล่นๆอย่างนี้เหรอ
โย
กูไม่ยอมหรอกไอ้บี
โยโยแต่กูไม่ใช่แค่สับรางอย่างเดียวโยกูนะสืบเรื่องทุกคนได้เลยเว้ย
ไอ้กูยืนชิคไอ้ป่าก่อน
โย มึงไม่ต้องยืมชีทไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเพราะแก๊งของกูนั้นมีผู้ชายแล้วแฟนแล้วสองคน
ไอ้ป่าคนเดียวไหมโยส่วนกูอะนะชอบผู้หญิงโยมึงก็รู้ เหนื่อยไหมพอไหม
สัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกยังไง
คือผมว่าเปลี่ยนชื่อแก๊งหมอเถื่อนเป็นแก๊งหมอผีได้ไหม
เหนื่อย ไม่ได้แสงมาด้านนี้
วิดีโอ
แสงมาด้านนี้
มันจะได้หลุด
แล้วอยู่นู่นอยู่นี่แสงมาด้านนู้น
พี่ผมขอโทษพี่ถ้าผม
เนี่ยแหละครับผมเขินอาย เขินอาย
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับใน direction แรกของเราตอนนี้10อะไรนะครับ11นะครับแก๊งหมอเดือนครับเดินทอบน่องเดินทอบน่องมาครับ คิดดูเดี๋ยวเงาอ่อน
มุกแบบว่า5 บาท 10 บาทเนาะ
มุกหมอนี่ไปเล่นแถววิทย์วะไม่ได้
นี่มุกหรือเปลือกหอยคะ
มุกหมอไปเล่นแถววิทย์วะ
5 บาท 10 บาทก็เอาครับ
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้จำ
ตายเลยใช่ไหมเนี่ยโชคดีให้แม่หน่อยเนี่ย ไป
บ้านนี่พี่ขอเลย
นี่อะไร นี่กี่โมง นี่4 โมงหิวแล้วเหรอ
แล้วครับผม
ข้าวกลางวันกินไหม
คือแล้วมะพร้าวก็คือมาทุกมื้อแต่มันหิว
เพลงอะไรอ่ะไม่เห็น มั่วลองมั่ว
original จะลองดูก่อนนะ
เธอไม่รู้
ร้าน original
ไอ้ยืดให้อีกนั่นน่ะเดี๋ยวก็เบ้เข้า ไม่เอา
แหมไม่เอาเมื่อกี้กินใหญ่เลยเงียบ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 อย่า
เห็นไหมชอบทำให้โดนด่า
อ่า
อย่างเงี้ย
ขอดูซิกแพคหน่อย
เดี๋ยวรอก่อนแล้วคุณจะพบกับซิกแพคหนัง
อีก5 ปีค่ะ
อีก3 ปีครับ
ไอ้พาร์ทไม่เหวอไอ้พาร์ทไม่กลัวโกง ให้บอกให้เหวอ
นี่หน้าเหวอแล้วเหรอฮะบาส
ก็แบบเหวอแบบ
นี่
อันนี้เหวอ
มึงหลอกเขาอ่ะ
ทำไมพี่เหวอเกินอ่ะ
ถ่ายใครอ๋อถ่ายผมนะครับผม นี่ตากล้องจำเป็นเหรอ
ใช่เป็นตากล้องจำเป็น
คุณอย่าถ่ายเมียผมเลยครับผมคุณนั่งถ่ายมันไม่ดีดิ
ไม่ได้ผมไม่ได้นั่งถ่ายสักหน่อย
ถ่ายอะไรวิดีโอ
เปล่าถ่ายรูป ไหนเก๊กอ่ะเก๊ก1 2 3อ่ะอีกรูป1 2 3อ่ะอีกรูปอีกรูปพี่1 2
第一选择的是棒直播 life，第一选择的是饭菜文化。OK，好，来，
ตีคน
计时，3、 2、 1。
生活好难，生活好难啊！
好嘞！哇哇哇哇！哎，后面的戏比前面还精彩。
45秒，我觉得好长啊！你已经全部趴在上面了。你们
ไม่แพ้เขาก็ชนะกันทุกคนเลย
王毅，我觉得你回去要剪鸡腿了，你没有鸡腿了。
好，停。
王毅，
等一下，不ชนะ我们
王毅回去没有鸡腿了。
没有鸡腿了，我们来数一下，我们来数一下，来，你数一下，帮我数一下饭菜。
哇！连我们的气球都被。
哎，别动好，1、2、3、4、
1、2、3、
6、7、8、6比8，
6比8。
啊，哎，怎么游戏进行着，我们的板都少了？是被你们吃了吗？我们游戏进行着，我们的板都少了，被他们吃了，主要是场面太火爆了，刚刚都火爆到震破了一个地，不震破了一个气球。
好呀！
好，所以说是8比6。
โอเคโอเคนะครับถ้าผมไม่ลืมนะพี่ครับ
งั้นหนึ่งนะพี่
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นคืออะไรนะที่ผมถามไป
และลูกครับวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องของโฟร์ทบีมนะครับ
มา
ห้องเลย
เย้
เชิญครับเชิญ
แล้วก็มีใครอะนอนตายหนึ่งศพ
อันนี้ปั่นงานอยู่นะครับหมอบีมทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ปั่นงานอยู่นะครับ มาสำรวจห้อง
สำรวจห้องกัน
ดูวิวมาดูวิวนี่โอ้โห วิวสวยมาก
เฮ้ยวิวดีมาก
แอดมินมาดูเร็ว แอดมิน
ไหนโอ้โหเห็นต้นไม้หมดเลย
นี่มีทะเลอยู่
อ๋อมีทะเลด้วยอ๋อ สวยมาก แล้วก็มีชิงช้าด้วย เออ มามีอะไรจะแนะนำบ้าง เห็นบอกว่าห้องน้ำ
ห้องน้ำชิวห้องน้ำชิว
ไหนดูห้องน้ำหน่อยพาไปดูห้องน้ำหน่อยไหนห้อง
อยู่นี่ห้องน้ำนี่มี ชิงช้านะครับ
เออ ดี
ได้มุมสบายแล้วครับวันนี้ไม่ถ่ายแล้วอยู่นี่ดีกว่า
วันนี้เข้ากี่ซีน
วันนี้เข้าซีนเดียว
น่าสงสารแต่ก็มาเที่ยวไงมาเที่ยวมาเที่ยว
เที่ยวเลย
มาสำรวจห้องดีกว่าอันนี้เราให้เวลาเผา เวลาเอาคืน เพราะว่า ติทำงานอยู่ มา เอาเลย
เผาแล้วครับนี่ของคู่จะมีของคู่กายนะครับ อันนี้ของคู่กายของตี๋นะ ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องเอาเข้าไปฟังด้วย เห็นบอกว่ากันน้ำเดี๋ยวลองเอาไปจุ่มดู ใช่ไหม
กันนิดเดียว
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 นี่ไปไหนต้องพกตลอดนะครับเป็นคน ที่ติดพกของอะไรพวกนี้นะ อันนี้กำลังมิกเพลงอยู่ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะปล่อยเขานะนี่อันนี้ของเต้นะครับของคู่กาย
ไหนอ๋อกีตาร์
ของคู่กายครับ
โอ้ยหมอบีมเป็นบ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดเนี่ยพาดูห้องน้ำสิ
ห้องน้ำนี่นะครับ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยดูสิ โหแบบใสแบบใส
ใส
ใสใสแล้วก็ มีอ่างน้ำ
ใช่เขาจะได้คว้า ไม่งั้นมันจะหน่วงมันตรงเนี้ย
ตั้งแต่ที่เดินมา
อ่ะเคลียร์นะครับ ขอซ้อมแบบจริง
อะไรเนี่ย ไม่ได้แกล้งนะเว้ย ว่าไงนะ ว่าไงนะ
พี่
ปล่อยเดี๋ยวเองก็ได้
ผมว่าไงนะ
ทีเนี้ยเขาต้องรอให้เราหันก่อนมาถึงควายเนี่ย
ให้โอกาสพูดอีกที กูไม่ได้ใจดีตลอดนะ
ถ้าไม่ใช่
ดูจังอ่ะดูจังอ่ะ
แล้วก็
งอนอยู่ เดินมาด้วยกันเหรอ
เดินด้วยกัน
Action
เฮ้ย
ล้มได้แบบ
ไม่เป็น โอ้พระเจ้า
ไปกันเถอะ ไปทีละนักพาเราจะไปเอง
โคตรขำ
แฟนคลับนะครับแฟนคลับต้องช่วยตีนะครับเพราะคอปเตอร์ไลน์มาก
เราพร้อมไหม เฮ้ยไม่ใช่ เอาใหม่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 
สร้างเพจก็เป็นหน้าเพจเป็นแอดมินไงเหมือนสร้างเพจแล้วเป็นแอดมิน
อย่าไปนะมึงปรึกษาไอ้แฟนกับมึงไงสร้าง เป็นอะไร ไปตรงเนี้ย เออไปเถอะไป
ไม่กล้านั่งเลย
นั่งเลย นั่งเลย ไปผมต้องเป็นคนขับแล้วผมขับเองมา เฮ้ยขวากูต้องไปกับพิงค์ว่ะ
ประตูเป็นรอยระวัง
เฮ้ยกูต้องไปกับพิงค์ว่ะ ไอ้ ชมพู
ครับ